ตับเน้นๆเห็นยังเห็นยัง เหมาะขนาด <laughs> ยิงว่าลำกอหาว่าแล้วมือหาแดงแหมหมอตู่เอ้ย ก้อยอกมะพร้าวครับ เฮ้ย หลุด เนื้อหลุดเลย
ฟันหรืออะไร
โอ้โห เนื้อนี่คือแบบละมุนเลยไม่ติดร่องฟันเลยนะจริงๆขาวๆเนี่ยของดี
<laughs>
อกมะพร้าวครับน้ำจิ้มเพี้ยแต่ง มางี้เลยข้าวคั่วแบบข้นๆ น้ำจิ้มนี่ฟูมาก่อนเลยอะน้ำจิ้มดีมาก แม่บ้านจวดเลยแม่บ้านจะรอ
อืม
นี่อันนี้นะข้นๆก้อยเสือคั่วครับเมนูนี้เจ้าของร้านบอกว่าต้องสั่ง ดีจริงๆอันนี้เลย ร้อนๆนะครับมาใหม่ๆเมนูไม่นานนะครับเมนูไม่นานนะโอ้โหน่ากินมากชิ้นใหญ่ๆ หวานแบบขมแบบขมหวานนะครับไม่ได้ขมจัดนะมันขมหวานอ่ะ เหมือนกับว่าเขาปรุงแต่งอย่างดีเขาเรียกว่าดีแท้ไปชิมมาแล้ว
ใช่ วัตถุดิบ
สวยๆเลยสวยๆนี่ไอ้แบบลวกนะครับ คนๆเลยอ่ะ ดี ข้าวเหนียวต้องมาแล้วข้าวเหนียวมันต้องมาแล้วป่ะไปเดี๋ยวรอข้าวเหนียวกัน ลึบมาแล้วมาแล้วอย่างนี้เลย คำใหญ่ๆโอ้โห ลู่พะเยานะเฮ้ย พริกลาบหอม เฮ้ย เอาว่ะขออีกทีนึง <laughs> ไม่รู้รส โอ้โห
อยู่ในบ้าน
โอ้โหแม่งเด็ดว่ะ กัดแบ่งครึ่ง โอ้โห
เอาแต่กล้องเลยแต่กล้อง แต่กล้องเร็วอ่ะสักคำสักคำ
ตากล้อง ลำขนาด
อืม
บุ๊บ เป็นไง
อร่อยพี่อร่อย
รู้เรื่องนะคำนี้ตับเน้นๆเห็นยังเห็นยัง เหมาะขนาด <laughs> ยิงว่าลำกอ หาว่าแล้วมือหาแดงแหมหมอตู่เอ้ยเหงื่อแตกหัวหมดแล้ว <laughs> โอ้เฮ้ยอันนี้อะไรรู้ไหมสูออมทำไมออมเหนือถึงไม่มีผักครับ
เพราะว่าจะเป็นเหมือนยำออมเนื้อ
จะเป็นแค่ประมาณยำเนาะของออมเหนือเนาะ
อ่า ออมเนื้อ
ผักจะไม่ค่อยเยอะครับ ควานสูใจเย็น <laughs> โอเคร้อน
<laughs>
โอ้โหล่องคอมันหอมมันหวานเปื่อยมาก
ดูเหงื่อดิ
เหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย โอ้โห
เครื่องเทศเยอะ
อร่อยนะครับอันนี้บอกว่าอร่อยเมนูทั้งหมดนี้นะครับดูที่โต๊ะก่อนเนาะ แป๊บเดียวสั่งแค่แป๊บเดียวรอคอยหน่อยความอร่อยโอ้แต่เหงื่อแตกประกงประเก็นรั่วมาแล้วเฮ้ยสู <laughs> ต่อกินต่อเว้ยอย่าถ่ายนานหิว <laughs>